ขออนุญาตนะคะ ตามโครงการนี้ค่ะ ท่านมีความคิดเห็นแล้วก็จะเสนอแนะอะไรบ้างนะคะ
ครับโครงการนี้เป็นโครงการใหม่ ซึ่งเป็นการพัฒนา ระบบการบริการให้ลูกค้าแบบใหม่ คือลูกค้าสามารถขอใช้ไฟ
ค่ะ
ผ่านเว็บไซต์ของเรา งั้นโครงการ Happy touch เนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่พัฒนาขึ้นมาใหม่แล้วก้าวหน้ามาก ลูกค้านั้นสามารถเข้ามาในเว็บไซต์ของเรา แล้วขอใช้ไฟขอมิเตอร์ โดยไม่ต้องมาที่ออฟฟิศของเราได้อีก อันนี้เป็นเรื่องใหม่เราถือว่าอันนี้เป็นความก้าวหน้าอันหนึ่งซึ่งอยากจะโฆษณาหรือเชิญชวนให้ลูกค้าทุกคนที่ต้องการขอใช้ไฟเนี่ยสามารถขอผ่านเว็บไซต์มาได้เลยที่นี่นะฮะอันนี้เป็นความสะดวกที่ดีอันหนึ่ง เราพยายามที่จะทำเทคโนโลยีทุกอย่างหรือให้บริการทุกอย่างที่ลูกค้ามีความสะดวกและรวดเร็ว อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทางPEA เราให้ความสนใจลูกค้ามาก
ก็ถือว่าเป็นโครงการนำร่องของประเทศไทยด้วยป่ะคะ
ใช่ครับอันนี้ถือเป็นโครงการแรกครับที่เป็นการโครงการนำร่อง แล้วถ้าพัฒนาได้ดีก็จะขยายไปทั่วประเทศครับ เป็นโครงการแรกครับ